สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม ก็เมื่อคืนนะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับก็ได้จัดการแข่งขันแบบปิดไปนะครับผม ก็แม็กไวนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจนะครับว่าตอนนี้เขายังไม่เข้าขากับมาร์ติเนสสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทั้งคู่นะครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงที่พ่ายกับไบรตันไป2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีก โดยแม็กไวนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่มีมาร์ติเนสเข้ามาอยู่ในสโมสรแห่งนี้ สโมสรแห่งนี้มีเซนเตอร์แบ็กที่มีการแข่งขันที่เข้มข้นมากๆในซีซั่นนี้ เราไม่ค่อยเล่นด้วยกันในช่วงปรีซีซั่นและในช่วงแรกๆแล้วทั้งสองคนก็ยังจูนกันไม่ติดสักเท่าไหร่ ผมมองว่าคู่หูในเซนเตอร์แบ็กเนี่ยต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหากัน และผมเชื่อว่าเราจะมีผลงานที่ดีขึ้นตามไปด้วย อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าซีซั่นที่ผ่านมามันเลวร้ายสุดๆเราเพิ่งจะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา และเทนฮากก็พยายามใส่แท็กติกเข้าไป แต่เรายังไม่สามารถทำตามที่เขาสั่งได้มากนักก็เป็นบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่ แม็กไกวร์นะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม